สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรก ๆ ที่น้องซาร่าไปโรงเรียน แล้วก็เป็นหน้าที่ของนิดที่จะต้องพาเด็กๆข้ามถนน เอ่อเด็กๆเรียนเนี่ยสลับกันนะคะ ครึ่งห้องเรียนก็ประมาณสิบคน แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็อีกสิบคน
Hier das Spiegelei.
ตั้งเค น้องซาร่าช่วยฮะ
Spiegelei.
เสียงหมา
Ja, warte mal. Das rote Spiegelei.
เด็กๆก็เริ่มเดินไปโรงเรียนกันนะ ช่วงเช้าๆ แต่ว่านี้จะต้องออกก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกต้องไปรอเด็กๆข้ามถนน วันนี้ก็อากาศ สอง องศา แต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยประมาณ สิบแปด องศาเลยนะคะ อากาศดีมากเลยช่วงบ่าย เอ่อทั้งอาทิตย์นะ อาทิตย์นี้นี่แดดดีทั้งอาทิตย์เลย อย่างที่เห็นอากาศช่วงเช้าๆ โรงเรียนน้องซาร่าก็อยู่ข้างหน้านะคะ นิดเคยพามาดูบ่อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยที่เขาทำใหม่ เอ่อ ตอนแรกนิดคิดว่าเป็นบ้านเช่านะ แต่ว่าเป็นร้านเบเกอรี่นะคะ เมื่อก่อนนิดจะต้องเดินเข้าในเมือง คือเดินผ่านไฟแดงไป แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้คือดีมากเลย ตอนนี้ถ้านิดอยากจะซื้อขนมปังหรืออะไรอย่างเงี้ย เดินออกมานิดเดียวก็ถึงแล้ว ใกล้ด้วย เนี่ยตรงนี้เอง ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าเราสามารถไปซื้อได้แล้ว รถบัสก็น่าจะแล่นแล้วนะ เพราะนี้เห็นเด็กนักเรียนมารอตรงหน้ารถบัส ดูสิเขาตื่นเช้ากว่าเราอีกอะ <laughs> นี่นี่อุตส่าห์มาก่อนเวลาประมาณสามนาทีแล้วนะจากปกติมาเจ็ดโมงยี่สิบห้านี่มาเจ็ดโมงยี่สิบสอง วันนี้มีเด็กนักเรียนน้อยมากๆ มีแค่ชั้นปสองอย่างเดียวนะคะ ไม่มีชั้นอื่นเลย เมื่อกี้เด็กๆก็เพิ่งขึ้นรถบัสไป เดี๋ยวนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่าใกล้เวลาแล้วนะคะ เริ่มเรียน จากที่เห็นเนี่ยคงไม่มีเด็กนักเรียนมาแล้วนะคะ นิดก็จะได้เดินกลับบ้านเมื่อก่อนร้านเบเกอรี่จะอยู่ข้างในหมู่บ้านตรงนี้นะ เนี่ยเดินเข้าไปตรงเนี้ย เข้าไปในซอยเล็กๆ ข้างหน้าบ้านสีชมพูที่เห็นก็จะเป็นร้านขายหมูนะคะ พวก Metzgerei ขายไส้กรอกต่างๆ ร้านเบเกอรี่อยู่ข้างหลังนิด ส่วนข้างหน้านิดเนี่ยเป็น Ferienwohnung นะคะ สำหรับคนที่เขามาเช่าอยู่ เป็นครอบครัวนะ ดูสิ เราข้างหน้า นิดเดินไปนิดนึงก็จะถึงบ้านนิดแล้วนะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเมืองม้านะคะก็จะเป็นหมู่บ้านนักท่องเที่ยว ในหมู่บ้านนิดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ว่าเขามีร้านค้านะเป็นเพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะเป็นเมืองเล็กๆก็จริงแต่ว่าเเขาจะมีโรงแรมสองที่ แล้วก็มีร้านอาหารเนี่ย ถ้านิดนับคร่าวๆก็ประมาณ สี่ที่นะคะ แต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยมีน่าจะประมาณ พันกว่าหลังหรือเปล่าคือนิดลืมจริงๆนะโนแมนรออยู่ที่บ้านนะคะ นี่นิดแวะซื้อขนมปัง ทุกครั้งก็จะมาแวะซื้อนะถ้านิดมาพาเด็กๆข้ามถนน วันนี้โนแมนทำงานที่บ้านตื่นแต่หกโมงเช้าส่วนนี้ตื่นหกโมงครึ่ง เพราะน้องซาร่าไปโรงเรียนแปดโมงอะเนาะต้องเข้าเรียนก็เลยต้องตื่นเช้านิดนึง มาแกน มาแกน <laughs> เพื่อนบ้านแวะทักทายเพื่อนบ้านนิดหน่อยนะคะเมามอยกันน้องฟิโอน่ายังไม่ไปโรงเรียนนะแต่ว่าน้องซาร่าเนี่ยไปแล้วแล้วก็จากที่นี้เห็นก็มีแต่ชั้นป สองด้วยนะมีนักเรียนประมาณสิบกว่าคนเองนะคะ ไม่แน่ใจว่า อืมเป็นสองห้องคือแยกเนาะเป็นสองห้องหรือว่าห้องเดียวไปเลย แต่ว่าเด็กๆเนี่ยแบ่งครึ่งนะคะน้องซาร่า ก็จะเป็นป สอง อา นะ เมื่อวานนี้เข้าสวน ต้องให้โนแมนกลับหน้าดินนะนิดกลับไม่ไหวคือลึกอะมันต้องใช้จอบใช้แรงเยอะก็เลยว่าวันนี้จะให้โนแมนเข้าสวนซะหน่อยตอนเย็นคือโนแมนเขาจะเป็นคนกลับหน้าดินแล้วนิดก็จะเป็นคนปลูกผักช่วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันกินด้วยกันนะ เราไม่แยกนะ กลับถึงบ้านนิดก็เตรียมตั้งโต๊ะรอโนแมนเขาขึ้นมากินอาหารเช้าด้วยกันนี่เป็นขนมปังก้อนที่นิดซื้อมาวันนี้นะคะก็จะมี Mohnsemmel ครัวซองขนมปังขาวแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น Vollkorn หรือไม่ก็พวก Dinkel ข้างบนเนี่ยเหมือนเป็นเมล็ดโมนเลยนะ หรือไม่ก็เป็นเมล็ดเชียนะคะ เนี่ยดูคล้ายๆกัน ไม่ได้ถามก่อนนะวันนี้ก็จะมีแฮมแคเซ่แล้วก็มะเขือเทศ เหมือนเหมือนกันนะคะคล้ายๆกันแต่ละวันที่เราทานอาหารเช้าน้องฟิโอน่ายังไม่ตื่นนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะขึ้นมากินอาหารเช้าหรือว่าลงมากินอาหารเช้าพร้อมกันหรือเปล่า มีน้ำผึ้งวันนี้นี่ตั้งใจจะกินน้ำผึ้งกับเนย โนมันเขาคุยโทรศัพท์ต่อยังไม่เสร็จเลยนะคะนี่ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะก็ต้องรอต่อไปนะคะส่วนน้องฟิโอน่าตื่นแล้วนะทำการบ้านครูเขาจะส่งอีเมลมาให้ช่วงตอนเย็นนี่ก็จะส่งเข้ามือถือน้องฟิโอน่าอีกทีหนึ่งแล้วน้องฟิโอน่าเขาก็จะจัดการว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรที่ทำได้เขาจะทำก่อนอะไรที่ทำไม่ได้ก็จะรอทำพร้อมพ่อเขานะคะนิดก็จิบกาแฟรออาหารเช้าเนี่ยนิดอดได้นะ สองสาม ชั่วโมงเนี่ยไม่มีปัญหานะคะแต่ว่ากาแฟ ไม่ได้เลยนะ จะต้องมีก่อนแก้วแรกวันวันหนึ่งเดี๋ยวนี้กินเยอะนะ ประมาณสามแก้วสี่แก้วเลยนะคะ แต่ว่านี่กินกาแฟอ่อนก็คือน้อยมากอะตัวกาแฟนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่น้ำเยอะนิดนึง แต่ว่าก็ยังมีความเข้มข้นของกาแฟอยู่นะสำหรับส่วนตัวนิดนะคะ เพราะนิดไม่ค่อยกินกาแฟรสจัดอะแบบเข้มๆอะกินไม่ได้เลยนะ มันขมเกินเพราะนิดกินกาแฟดำตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ นั่งเมาท์มอยกัน ชีสน่ากินมากของโปรด ยี่ห้ออัลดัมมา ของเอเมนทาร่าก็อร่อยนะคะ แต่ว่าเขาจะแบบ อืม จะไม่ค่อยมันๆเท่าไหร่นะ ตัวนี้จะมันกว่า นี่ก็เลยจะชอบตัวนี้มากกว่านะคะ โรยเกลือพริกไทยหน่อยก็อร่อยนะ ฟินเลยนะคะ นี่นึกถึง Volksfest งานประจำปีที่เยอรมันอะเวลานิดไปเที่ยวงานประจำปีที่ไรนิดจะต้องซื้อชีสราดด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนั่งกินกัน แล้วก็กินกับ Brezel เนาะหรือไม่ก็ Brezel นะคะ ขนมปังที่เป็นเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ย สีน้ำตาล
สวัสดีค่ะ
น้องฟิโอน่ามากินอาหารเช้า รอคุณพ่อไม่ไหวนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะรอโนแมนอยู่นะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกไม่นาน Was willst du essen ลูกวันนี้มีอาหารเช้าไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่ถือว่าน้อยนะคะ ปกติเราจะมีเยอะกว่านี้ นี่ก็มีแต่แยม Fleischsalat หรือไม่ก็กิน Schinken นะลูก
Haben wir kein Salami mehr?
Doch selber holen น้องฟิโอน่าจะกินสลามี่ ให้ไปเอาเอง อดไม่ได้นั่งกินเล่น น้องฟิโอน่าไปเอาสลามี่มากินจริงๆนะ ใส่ชีสนิดนึง อร่อยไหมลูก
Ja.
ของโปรดไม่อร่อยก็แปลกแล้วเนาะ นิดให้น้องฟิโอน่าช่วยเก็บโต๊ะแล้วนะ เพราะว่าโนแมนใช้เวลานานมาก นิดก็กินอิ่มแล้วนะคะ นิดกินเอ่อตัวนี้ไปครึ่งแผ่น ส่วนอันนี้เนี่ยนิดทำให้โนแมนนะ ก็จะมีแฮมกับชีส มีแยมกับเนย แล้วก็ Fleischsalat ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวน้องฟิโอน่าจะเอาลงไปให้พ่อ ส่วนกาแฟเนี่ยมีเครื่องอยู่ห้องใต้ดินนะ โนแมนเขาทำเองได้นะคะ ต้องเก็บโต๊ะ นิดเตรียมมาทำอาหารกลางวัน อันนี้จะเป็นมันฝรั่งสลัด นิดใส่ควากหัวหอมครึ่งหัว แล้วก็แอปเปิลหนึ่งลูก อย่างที่เห็นนะคะ นิดทำให้โนแมนกินคนเดียวนะ เพราะว่าน้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าวันนี้ก็คงกิน Dampfnudeln หรือไม่ก็ตัวแป้งซาลาเปานะคะ ส่วนนิดก็มีข้าวเหนียว เดี๋ยวนิดตั้งใจว่าจะทอดหมูนะ มีหมูอยู่ในตู้เย็น แล้วก็ทำข้าวเหนียวมูนให้น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่า ดูสิ นี่ก็สองวันแล้วนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งเก่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะทำอะไรกินดี เยอะอยู่นะคะ วันนี้ นี่ก็เอาใส่ตู้เย็นเอาไว้รอให้เขาแบบเอ่อเข้ากัน แล้วก็อาจจะเติมนมอีกนิดนึง คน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 แล้วก็เสิร์ฟได้เลยตอนเที่ยง เตรียมทำไว้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ น้องซาร่าเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนบ่นหิว นิดก็เลยอุ่นซาลาเปาให้ เหลือสองก้อนสุดท้ายนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้กินกันไปคนละก้อน โนแมนแล้วก็เด็กๆ ส่วนนิดไม่กินนะคะ นิดกินข้าวเหนียว ติด น้องซาร่ากินคนเดียวหมดก้อนนะ เห็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้ เหลืออีกก้อนนึงเอาไว้ให้น้องฟิโอน่า ซาลาเปาก็จะกินคู่กับตัวซอสวานิลา น้องซาร่าเขาไม่ชอบกินมูลนะ นิดก็เลยจะไม่ใส่ให้ ก็ราดลงไปทั่วๆ ประมาณนี้ ออกยากนิดนึง เสร็จเรียบร้อยกินได้เลย อาหารกลางวันน้องซาร่า ใกล้เวลาอาหารเที่ยงนิดทอดหมูสามชั้นชิ้นครึ่ง แล้วก็นิดมีมะเขืออยู่ในตู้เย็นนะคะ นิดก็เลยจะผัดมะเขือใส่แคบหมู ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำพริกปลาร้า นิดเอาออกมาจากตู้แช่แข็ง ส่วนตัวนี้นิดลืมเขียนชื่อนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นกะเพราหรือว่าใบโหระพา ไม่เป็นไรนะคะ นิดมีอยู่ที่บ้านนิดก็จะใส่ นิดกินได้นะ ถ้าเป็นใบกะเพราก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนโนแมนก็จะมีมันฝรั่งสลัดที่นิดทำเมื่อตอนเช้าแล้วก็นี่เลย เอ่อเป็น Weisswurst แล้วก็เป็นไส้กรอกเยอรมัน สองแบบ เดี๋ยวก็จะจัดการต้ม อันนี้ใช้เวลาไม่นานนะ ห้านาที สิบนาทีก็กินได้แล้ว นี่ก็จะผัดมะเขือม่วงต่อเลย ผัดอีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้ว นิดใส่แค่น้ำปลาแล้วก็รสดีนิดหน่อย อาหารเที่ยง นิดกินคนเดียวนะคะตัวนี้ คนอื่นไม่มีใครกินด้วย ผัดให้แห้งอีกแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วอาหารเที่ยงง่ายๆ นิดกินคนเดียว สามอย่าง แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนิดนึง สรุปอาหารกลางวันโนแม่นี้ก็ต้องเอาไปเสิร์ฟห้องใต้ดินนะ เพราะว่าเขาไม่มีเวลาขึ้นมานะคะ เอ่อ มีมัสตาร์ดกับ Hausmacher Senf ก็จะเป็นตัวนี้ อาหารเยอรมัน มัสตาร์ดก็อันนี้เลยนะคะ กินกับไส้กรอกเยอรมัน นี่ก็คืออาหารเยอรมันแท้ๆเลยนะ จัดไปนะคะสำหรับสามี วันนี้นิดเก็บครัวเรียบร้อยแล้วนะ อะไรที่จะเสียนิดก็แช่ตู้เย็น ส่วนอะไรที่ไม่เสียเนี่ยนิดก็วางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กินต่อ ไม่มีอะไรแล้วนะ สำหรับหน้าที่แม่บ้านวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนิดเก็บครัวพอแล้วนะ เดี๋ยวจะไปนั่งดูทีวีต่อนะคะ โนแมนเขาก็อยู่ข้างล่าง คือถึงแม้ว่าโนแมนก็จะทำงานอยู่ที่บ้านแต่ว่าก็แทบไม่ได้เห็นหน้ากันนะ ขึ้นมาจะทานอาหารก็ยังไม่มีเวลานะคะ นี่ก็ต้องไปเสิร์ฟข้างล่าง เคาะประตูคือเข้าไปก็กลัวเขาจะอายเพื่อนเนาะ บางครั้งเราไม่รู้ว่าเขาวิดีโอคอลหรือแค่คุยโทรศัพท์ ก็รีบไปรีบกลับนะคะ รีบขึ้นมาเลย โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ถ้าชอบก็ฝากกำลังใจพวกเราด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ